ก็อาจจะเล่นสักหน่อย
เบสบอลอยู่ไหน
ไม่มีเว้ย
เบสบอล เบสบอล
อ่ะ
เนี่ยเบสบอลมองไม่เห็นได้ยังไงวะ
ฉันบอกขุดเลย ขุดแล้วก็
เบสบอลเบสบอลปั๊บต้องเข้า
ฉันก็ขุดเลย
เว้ยตอน อัดคลิปอยู่ ทำไม่ค่อยมืดนะ มันก็สว่างอยู่ซ้อนแสง
แม่ตอนก้างลงคลิปเสร็จหนูขอให้ก้างไป เล่นเครื่องตัวเอง
เพิ่ม เอ้าอะไรอีกอะ มันจะ ลงเทียส วันหนึ่งก็จะลงเทียส2คลิป
นี่เหรอ
ไม่เครื่องมันค้างวะ โอเคเข้าได้แล้ว มันจะแหลกเหมือนเครื่องที่ถ่ายไหมอะ ถ้ามันเด้งออกเนี่ย โอเคอะ
ไม่เด้ง
อะไรอะ
ไม่เด้งออก
โอเคเครื่อง
รับรอง
มันเด้งออก
หาเด้งเหรอ
มาเด้ง โอ้ยขวานสับหัว อะ โอ้ย จะบอกนะว่าเครื่องเด้งออก โอ้ย เอ้า มันค้างเฉย
ด้วย
เต็มคาราเบล สกินทักษะ
นี
สกินกากๆเนี่ย2คลิปแล้ว
่
อะไรวะ คลาสสิกดี เราจะ พูดนู้นทำไม คลาสสิกมันจะไปยากอะไรแค่นั้นจบ อันนี้กระโดดชก เอาอะไรเดี๋ยว เอาไปเฉย อะอะไรวะ
เบสบอลเหรอ
ใช่ คุณว่าเขาไม่เก็บขายด้วยเหรอ
เฮ้ยเจอสมบัติ สมบัติคุณค่า
ซื้อหมุนไข่อีเตอร์ที่
ก็ปรับเจอสมบัติคุณค่า
เรื่องไป
คุณค่า500 ล้าน
พ่อค้ามีพ่อค้าขายของด้วย เฮ้ย เฮ้ยขายหมดแล้วเฮ้ย ดาบเทพ เอาซื้อ
หาขายมาแล้วได้ดาบเทพเหรอ
เฮ้ยลองชิมดิพี่หัวเราะมันเหมือนจะเสียนะเว้ย
มันมีดาบเทพอะ
พี่กินของพี่ไปอันหนึ่งมันจะเสียพี่ก็
ได้เหรียญกระต่าย
ทำไมอันนี้มันดู
ทิ้ง
ฮะ
ขนมปังมันเบี้ยวไง
ทำไม คือที่จับอันใหญ่เอ๊ะ
ยุบไงขนมปังเบี้ยวยุบ
มันไม่ได้ยุบ มันเหมือนชิ้น
หุยหุยมีการเล่นที่ช่วยว่า
เสียป่ะพี่ว่ามันเหมือนมันเสียนะปุ้ยเสียป่ะ
ทุกคน
รสชิ้นของพี่เสีย
อืม เรากินข้าวเข้าไปเลย
ชิ้นของพี่กินมันออกเปรี้ยวๆอ่ะ
เหรอ
พี่กินได้คำเดียว
เปรี้ยวขนมปังเหรอ
เหมือนพวกไส้พวกเหมือนพวก
อากาศมันร้อนนะ
เออ แต่มันยังไม่ถึงกับเปรี้ยวปิดอะแต่เหมือนแบบ คือไม่โอเคอะ
อืม มาโหยแต่มันร้อนจัดนี่ไงเข้าใจป่ะ
เอา เอาอะไรอ่ะอยู่ดีๆเฉย
ไม่มีร้านส้ม
เออ
เห็นไหมร้านส้มพอเขาเอาหมูมาหมูก็ขายหมด
อ๋อเขาพี่แนบอกเขาตั้งที่วางไม่ดี
เอา
เออเขา
นะ
หายแค่เนี้ย
ไปตั้งในร้านเหมือนร้านขนมปังเขาขายไปหมดเลยคือเขาก็เลยไปตั้งอยู่หน้า
อะไรวะ
อ๋อเอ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 อ
ร้านก็จริงเขาตั้งหน้าร้านก็จริงแต่มันไม่ได้โชว์ขนมปังมันบังเออ
มองไม่เห็น
มีสกินแค่นี้
ตั้งรัวขนมปัง เนี่ยเขาก็มองไม่เห็นเขาก็ขายไม่ออกเฮ้ยเนี่ยเหมือนขนมปังมันมาลงลังมันก็ต้องแตกเสร็จมันก็เอา
เบิดแค่นี้ เฮ้ย ดาบนี้ก็สนใจ
อ๋อใช่
หมูออกมาแล้วก็วางไว้ข้างบนก็ขายก็เห็นหมดอ่ะ
โลบักไอ้เกียนะ
อืมอย่างว่ามันบางคนไม่เห็นเขาก็ไม่สังเกตกัน
พอรอบแรกไปส่งกับลูกชายลูกชายเขาจะวางไว้กับพวกขนมปังวางโชว์ที่เขาเคยวาง
เอาติดตั้ง
เออ
โชว์อะตรงขนมปังอะ
เอาแม่งเครื่องค้าง
หมด วันเดียวพอดีเดี๋ยวไปแล้ว
เอาเครื่องเด้งออก เอา
ทำไมเขาใส่เสื้อเบอร์เดียวกันเลยเหรอ
เครื่องเด้งออก
อืมใส่กันได้
ไม่ใส่ไม่ซักเหรอ
เฉยเลย
อันนี้ตั้งใจที่ใหญ่
สงสัยน่าจะเป็นเครื่อง
อ้าวแล้วหนูนะก็มันเอ็มเหมือนกันนะ
เฮ้ย
ใส่ที่ใหญ่
โอเคจบคลิป
หนุ่มบ้า อ๋อ